ก่อนชาตินี้ พระอนุรุทธเกิดเป็นคน แล้วก็เป็นคนจน เป็นคนเกี่ยวหญ้าช้างเขาก็หาบดี ปรากฏว่ามาวันหนึ่ง เธอไปเกี่ยวหญ้าช้าง ทางบ้านเขากินข้าวเสร็จทั้งลูกทั้งเมียเขาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง พอมาถึงบังเอิญพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมาบิณฑบาต ท่านมายืนคอยก่อนแล้ว คือพระเจ้าพระเจ้ามาหลังจากที่ลูกเมียกินข้าวแล้ว ก็เหลือข้าวส่วนเดียวของข้าวพระอนุรุทธ สาเป็นสามี พระอนุรุทธเห็นพระเจ้าพระเจ้าเข้าก็คิดในใจ ว่าข้าวอิ่มเดียวที่เรากินมันก็อิ่มไปเดี๋ยวเดียว ตอนกลางวันก็ต้องกินใหม่ ถ้าจะเราจะทำบุญกับพระผู้เป็นเจ้าจะมีประโยชน์มาก จึงถามภรรยาว่าลูกเมียกินข้าวแล้วหรือยัง ทุกคนก็บอกว่าเขากินหมดแล้ว ทางท่านก็ถามว่าส่วนของฉันเหลือหรือเปล่าเขาบอกกันไม่ให้ ก็ไปหยิบมาบอกให้เขาหยิบมาให้หมด ภรรยาก็หยิบมาส่งให้ ส่งให้ทั้งหมดมันก็ไม่มาก อิ่มเดียว ท่านก็ไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าหมดใส่บาตรหมด แต่ถ้าว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระ เป็นพุทธเจ้าชั้นที่สองจากสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามธรรมดาพระเมื่อรับบาตรแล้วต้องกลับสถานที่ นี่ท่านก็คงจะทราบว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้น ท่านยังไม่กลับ เมื่อรับบาตรแล้วท่านก็นั่งโคนต้นไม้ใกล้ๆบ้านนั่งกำฉันข้าวอยู่ อันนี้คนที่เป็นนายก็ถือว่าเป็นนาย ก็คิดว่าในเมื่อบุญของเจ้าคนเกี่ยวหญ้าช้างมันมาก เราก็ต้องขอบุญมัน จึงให้คนไปตามมา เพราะว่าบุญที่เธอถวายพระเจ้าพุทธเจ้าฉันขอให้ฉันเถอะ อนุรุทธก็เลยบอกว่าเรื่องนายก็นายเรื่องบุญก็บุญ ผมให้ไม่ได้ จะเป็นไงก็ตามผมจะไม่ยอมให้บุญของผม ผมทำด้วยความเหนื่อยยากถึงความหิวเวลานี้ยังไม่กินข้าวเช้าเลย คนหิวอย่างนี้เขาก็ต้องการบุญ เจ้านายก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ให้ไม่ได้เขาแบ่งให้ได้ไหม ท่านนู้นก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวก่อน ถ้าเจ้านายจะขอแบ่งนะ รอก่อน ผมไปถามพระอาจารย์ก่อน ท่านก็กลับไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งกำลังนั่งฉันข้าวอยู่ ไปถึงกราบแล้วก็ถามว่าคุณเจ้าขอรับ เวลานี้เจ้านายก็คงต้องการบุญ ต้องการหมดผมไม่ให้ ถ้าเขาขอแบ่งจะให้ได้ไหม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ถามว่าโยม สมมติว่าโยมมีคบแล้วมีเพลิง มีคบด้วยแล้วจุดไฟไว้ด้วยนะคำว่าเพลิงคือจุดไฟ มีแสงสว่างหนึ่งอัน ทีนี้ชาวบ้านตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสน มีแต่คบแต่ไม่มีเพลิง เขาต่างคนต่างมาต่อจาก คบของโยม ทุกคนก็มีแสงสว่างสว่างสวยมาก ถามว่าไอ้แสงเพลิงในคบของโยมมันหย่อนลงไปไหม พระนรก็บอกว่าไฟของคบเพลิงทีแรกมันสว่างแค่ไหนก็สว่างแค่นั้น ของเขาก็สว่างของผมก็สว่างเท่าเดิม ท่านก็เลยบอกว่าบุญนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำบุญแล้ว ใครเขาขอหรือจะให้ใครก็ตาม ให้เขาโมทนาบุญของเราจะไม่หย่อนลงไปจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอ แต่ว่าเราจะได้เปรียบตอนที่มีเมตตาจิต ได้อานิสงส์เมตตาชั้นหนึ่ง นั่นถ้าเมื่อในเจ้านายขอก็ให้ได้บุญของท่านจะไม่เสื่อม ก็เป็นว่าพระอนุรุตก็ไปกับตอนนั้นบอกให้ได้ ก็เป็นอันว่าให้บุญเจ้านายก็โมทนา